สวัสดีค่ะ มาพบกับโบที่ช่อง RichyBow อีกแล้วนะคะ กว่ากดไลค์ กดตาม กด แชร์กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้โบมีอะไรจะมารีวิวค่ะ ว้าว กล่องใหญ่มากเลยค่ะ อะไรอ่ะ แกะให้ดู หืม รองเท้าค่ะ อันนี้ของน้อง อุ้ยของน้องก็น่ารัก นี่ นี่โบจะมีรีวิวรองเท้าสั่งมาในเพจ Facebook ค่ะ อุ้ย รูปพี่หมีด้วย อือหือ รองเท้าสวยมากเลยค่ะดู ว้าว อันนี้มีลายดอกไม้ แล้วเราจะไปส่องรองเท้าให้น้องกัน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็โปรโมชั่นสุดๆไปเลยค่ะ คือเล็งมานานแล้ว นี้ช่วงโควิดซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็เลย ดู บอกเลยนะคะ รองเท้าสวย ไม่จำเป็นต้องใส่ กับคนที่ขาสวยๆนะคะ คนขาบวมๆอ้วนๆขาหมูใส่ได้ ใส่กันเลยดีกว่าค่ะ เย้ วันนี้เราจะไปส่งของกันนะคะ ว้าว ไปส่งให้น้องค่ะ ก็เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ ถึงแล้วค่ะ ช่วงนี้กำลังว่างทำวิดีโอ มีที่แกะตรงนี้ไหม รีวิวรองเท้าให้พร้อมกัน ใส่ได้ไหมน้อง เบอร์สี่สิบอะ รองเท้าค่ะ เห็นไหมว่ามืดปะ
อืม เห็นอยู่
โอเค อ่ะน้องมาลองรองเท้า เออมา
อืม
นะ ฝากไปดู ว้าว รองเท้านิดนึง
อืม
ฟ้าเห็นรองเท้าไหม
ไอ้ อืม
ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มาส่งเท้าแล้วรองเท้าให้น้อง บ๊ายบายค่ะ สวยมากค่ะ ซื้อได้ที่ Facebook นะคะ เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ก็ ตอนนี้ก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยู่นะคะ ฮัลโหล มาพบกับช่วงที่สองกันนะคะ สาวๆค่ะ อย่ามัวแต่มอง อย่ามัวแต่ดูนะคะ รองเท้าสวยๆ มันไม่ได้จัดโปรบ่อยๆนะคะ นี่ แล้วก็ไปทดลองเดินมาแล้วในช่วง ที่หนึ่งนะคะ เราไปทดสอบแล้วว่า มันใส่แล้วมันเป็นยังไง คือใส่แล้วเดินแล้วมันก็คือมันนุ่ม มันไม่ได้นุ่มขนาดแบบโหฉันเดินบนปุยก็เมฆอะไรเงี้ย ใช่ แต่มันนุ่มระดับหนึ่งแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ขาเราปวดหรือเป็นอะไรเลย คือที่เดินไปหาน้องอ่ะสองกิโลกว่าๆนะคะ มันไม่ได้ใกล้เลย แล้วคือใส่แล้วกลับมาบ้านสบายมากวิ่งด้วย ขากลับมาวิ่งด้วย คือ perfect มากค่ะ นี่ไปใส่มาแล้วของจริง พี่หมีดำแล้ว พี่หมีดำแล้วค่ะ คือเนี่ย มันใส่แล้วมันนุ่มแล้วมัน อือหือ ความมันนี่กัน คือมันดีมากอะคือบอกเลยค่ะสาวๆ อย่าโมแต่มอง อ่ะ ดูข้างใน อันนี้ก็เชือกเขาก็มัดมาให้เรียบร้อย อย่ามัวแต่มองกันนะคะ อย่ามัวแต่ดู เราต้องรีบไปช็อปค่ะ นานๆเขาจะจัดโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ เอ๊ะแล้วมันมีลายอะไรบ้าง มีแบบไหนบ้าง คือจะบอกเลยว่ามันมีเยอะมาก แล้วคือตอนแรกก็ เลือกไว้หลายอันเลย ตอนแรกก็เอ๊ะจะใช้จะใส่คนเดียวเลยเหรอ สองคู่ไปเลยอะไรอย่างนี้ แต่พอดีน้องอยากได้ โอเค เราแชร์กับน้องก็ได้ ถ้าใครอยากได้ก็ลองหาคนแชร์ดูดีกว่าเนอะ ถ้าหรือไม่ก็ จัดเลยคนเดียวสองคู่ เพราะมันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วมันคุ้มมาก งั้น เดี๋ยวจะให้ลิงก์ Facebook เอาไว้ดีกว่านะ ข้างล่าง ท้ายคลิปก็ โอ้ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร งั้นเราไปดูในเว็บกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ไปเลย ไปเลย เย้ เข้ามาหน้าเพจเขาแล้วค่ะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกขออภัยด้วยค่ะ เราก็มาดูว่าเขาจัดโปรอะไรบ้าง ดูสิ รีวิวเขาอ่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูรีวิวเขาก่อน พ่อค้าพูดจาดีมากค่ะ ส่งไวมาก แถมสวยมีโอกาสจะอุดหนุนถึงอีก เห็นไหม การบริการดีมาก บริการดี ตอบแชทเร็ว มั่นใจคนใจร้อนดี เขาน่าจะเขียนผิด สวยค่ะ ถูกใจมากๆ งานจริงไม่หลอกตานะจ๊ะ เห็นไหม เราก็ไปรีวิวมาเหมือนกัน นี่ จุดไฮไลท์ของเขา รองเท้าลำลองคือสวยอ่ะ นี่ ตัวเบลเลอร์เบลเทอร์เลยค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง คละแบบคละไซส์ได้ด้วย ว้าว เนี่ย มีหลายแบบ มีแบบนี้ แบบนี้ด้วย นี่ก็มี คือสวยจริงๆอ่ะ ไปดูอีกดูอีก อืม รีวิว สิ เห็นไหม รีวิวเขาเยอะนะ ไม่ใช่รีวิว นี่ แบบนี้ก็มี แบบนี้จะเป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยป่ะ เนาะเนาะเนาะ ดูดิ แบบลองๆก็มีอ่ะ คือสวยอ่ะ คือจริงๆมันสวยทุกอันเลย โอ้ย ดี อันนี้น่าจะเหมือนเดิม โอ้รีวิวเขาเยอะมากเนี่ย ลายดอกไม้ที่ซื้อให้น้อง น้องสั่ง นี่ของเราที่เราสั่ง สีชมพูด้วยจ้า สวยมาก งานดี สวยเวอร์ จริงๆแบบนี้ก็อยากได้ เอาไปละ โอเค ก็ถ้าใครชอบหรือใครสนใจก็มาซื้อได้เลยนะคะ คือราคามันก็ค่อนข้างจะนิด มันก็ค่อนข้างจะไอ้นี่นิดนึงนะ หกร้อยเก้าสิบบาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็เหลือแค่เท่าไหร่เอง สามร้อยกว่าบาท เห็นไหม คุ้มจะตาย เขารับประกัน คุณภาพสินค้าด้วยนะคะ ใครสนใจ อินบ็อกซ์เข้าไปเลยจ้า เย้ กลับมาจากการพาไปทัวร์ที่เพจแล้ว เห็นไหมว่าคือมันสวยทุกแบบทุกรุ่นจริงๆ และคืออยากจะบอกต่อว่าเฮ้ยมันดีอ่ะ มันไม่ได้หลอกนะเว้ย อะไรเงี้ย ก็อย่าลืมไปซื้อกันมานะอ่ะแล้วก็เอามาอวดกัน อืมเท้าใหม่ๆสวยๆ จริงๆ เป็นคนที่ขาไม่สวยนะ แต่พอใส่พวกนี้แล้วขารู้สึกสวยขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ ชิงสวยมากๆเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ จะตั้งใจทำคลิปออกมาให้มีคุณภาพที่สุดเลยค่ะ บ๊ายบาย